ตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่ครับ นี่ครับติดนิดเดียวครับท่านผู้ชม ติดกรรเชียงอย่างเดียวเลยครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมเอาแค่พอกินนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมาเจอกันตอนเช้าๆครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมลงทะเลแต่เช้าเลยครับมากู้อวนกันครับท่านผู้ชมอวนปูที่ผมวางไว้นะครับสามหัวนะครับก็เช้านี้เนี่ยพาท่านผู้ชมลงมากู้ด้วยกันครับท่านผู้ชม ก็เริ่มจากหัวข้างนอกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยน้ำขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเริ่มจากหัวข้างในเนี่ยมันจะไม่ทันครับท่านท่านผู้ชมก็เริ่มจากหัวข้างนอกครับนี่น้ำขึ้นแล้วครับ <coughs> นี่ครับ น้ำไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วครับท่านผู้ชมน้ำนี่ขึ้นไวครับน้ำขึ้นไวก็เดี๋ยวไปดูอวนของเรากันเลยดีกว่าครับ จากหัวข้างนอกครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ตรงนี้มีปูครับท่านผู้ชม มีตัวนึงครับ ตัวนี้ตายไปแล้วท่านผู้ชมอีกตัวนึงครับติดกันนี่ นี่ครับ หลบอย่างเนียนครับตัวนี้ติดนิดเดียวครับนี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ครับนี่ครับนี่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  ดิ้นกระเดวกระเดวครับเดี๋ยวปลดก่อนครับ หลบไปแล้วครับไอตัวที่ดิ้นอยู่ตะกี้นี่หลบไปแล้ว ปลดตัวที่ตายก่อนครับเอาตัวที่ตายก่อน นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไส้สวยครับ นี่ครับ ระวังหน่อยครับเดี๋ยวโดนหนีบอีกครับ ไม่ยอมปล่อยครับท่านผู้ชม งัดกล้ามครับงัดกล้าม เอ้ย หลุดแล้วครับ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม ได้สองตัวแล้วครับเดี๋ยวขยะนี้เดี๋ยวค่อยมาปลดทิ้งครับ ตรงนี้มีปลาท่านผู้ชมนี่ขาวๆนี่ครับ นี่ครับปลาใบปอครับ ปลดครับ สวยครับ ไปต่อครับ ตรงโน้นเห็นขาวๆน่าจะเป็นปลาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เห็นแต่ไกลเลยครับ ปลาจริงด้วยครับ มีปูด้วยครับ นี่ครับมีปลาอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีปูอีกตัวหนึ่ง ปลดครับ ปูนี่ตายไปแล้วครับท่านผู้ชม ปันกันมั่วไปหมดแล้วครับทีนี้ เช้าๆครับบรรยากาศดีๆครับ หากับข้าวกันเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ไม่ต้องซื้อครับกับข้าวไม่ต้องซื้อ นี่ครับ ใส่ถังครับ ปลาครับปลา ปลาครับ ไปต่อครับ เช้าๆครับท่านผู้ชมโน่นบรรยากาศดีๆครับ หัวข้างนอกสุดนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นหัวข้างนอกสุดครับตรงนี้อวนพันๆกันยกดูนะครับ ปูหินครับ ไม่มีอะไรเลยครับมีปูหิน ไปดูต่อครับไปดูต่อ จะสุดอวนแล้วครับท่านผู้ชม ได้ไปไม่เท่าไหร่เองครับได้ปูมาสองตัวกับปลาอีกสองตัวครับ สุดหัวที่สามแล้วครับสุดหัวข้างนอกเลยครับ มาต่อหัวที่สองครับท่านผู้ชมนี่มีปลานี่ครับ ติดห้อยอยู่นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมใบปอครับห้อยอยู่ครับ ปลดเลยครับ ปลดครับปลดปลด ได้แล้วครับ กับข้าวเช้านี้ครับท่านผู้ชม วันนี้แกงเผ็ดบ้างครับแกงเผ็ดใส่ใบยี่หร่าครับ ตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชมนี่ครับหลบเป็นหลุมเลยครับเห็นแต่ขาอย่างเดียวครับ เห็นแต่กันเชียงมันอย่างเดียวเลยครับ หลบเส้นเนียนเลยครับ เดี๋ยวปลดครับปลด นี่ครับติดนิดเดียวครับท่านผู้ชม ติดกันเชียงอย่างเดียวเลยครับ ใกล้จะหลุดแล้วครับ หนีอีกแล้วครับ ดูครับตัวนี้ดุดุดุมาก นี่ครับใช้สวยๆครับ ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใสสวยเหมือนกันครับ ปลดยากหน่อยครับท่านผู้ชม มันมันติดนานแล้วครับ นี่ครับ ไปต่อครับท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยมีแมงดาครับแมงดาสองตัวครับ ตัวอ่าตัวผู้ทั้งหมดเลยครับสองตัวนี้ผู้ทั้งหมดเลย ก็แมวนะครับเดี๋ยวปลดทิ้งครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ติดเต็มเลยครับปูนี่ ปูหินครับท่านผู้ชม เต็มเลยครับน่าจะมากินปลาแหละครับ เดี๋ยวเข้ามาปลดทิ้งครับ ไปดูให้ทั่วก่อนครับดูให้จบก่อน ตรงนี้มีอะไรมีมีมีปลาหรือปูครับท่านผู้ชมปูครับน่าจะตายไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับนอนขาวๆอยู่นี่ครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะตายแล้วครับ ตายแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ พวกกิ่งไม้พวกขยะนี่เดี๋ยวเข้ามาปลดทิ้งอีกทีครับ ขวดน้ำก็มีครับท่านผู้ชม ตรงนี้เห็นอวนพันๆกันนะครับไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรครับ มีอีกตัวครับท่านผู้ชมปูครับ ปูพวกหอยพวกอะไรมันกำลังจะกินนะครับ ปลดครับ ตายไปแล้วเหมือนกันครับท่านผู้ชม ตายแล้วเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มาดูครับตอนเย็น นี่ครับท่านผู้ชมสวยๆครับใสสวยๆครับ ไปกันต่อครับ รู้สึกว่า วันนี้เนี่ย ตัวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็น่าจะได้กับข้าวแหละครับ ตรงนู้นน่าจะมีปลานะครับท่านผู้ชม เห็นขาวๆนี่มีปลาครับ ปลาใบปอครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาใบปอครับนี่ครับ หอยมาลุมเต็มเลยครับนี่เป็นหอยทั้งนั้นครับลุมกิน ได้แล้วครับ ไปกันต่อท่านผู้ชม นี่ตรงนี้มีแมงดาครับ มีแมงดาตัวเล็กครับตัวเล็กเดี๋ยวปลดทิ้งครับ ถัดไปหน่อยนึงมีปลาครับ ปลาใบปอครับอีกนิดนึงครับ ปลาใบปอเหมือนกันครับ เดี๋ยวปลดแมงดานั่นก่อนครับ ปลดแมงดาทิ้งก่อน ตัวเล็กครับ อันนี้มีไข่ด้วยนะครับเล็กอย่างนี้มีไข่ด้วยแต่ว่าไม่เอาครับไม่เอา มันเล็กไป นี่ครับท่านผู้ชม แมงดาหางกลมครับ นี่ครับหางมันจะกลมๆอันนี้ไม่เอานะครับปล่อยทิ้งนะครับ ปลดปลาครับท่านผู้ชมปลดปลา นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับ หัวที่สองหมดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหัวสุดท้ายกันเลยครับ ไปครับท่านผู้ชมไปดูหัวสุดท้ายกัน ไม่รู้ว่ามีตัวบ้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อวนพันกันครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ เอหัวสุดท้ายนี่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้อะไรนะครับนี่ครับอวนพันกัน ปูหินครับ เดี๋ยวก็มาปลดครับ มีแมงดาครับท่านผู้ชมแมงดาตัวเล็กครับ ตัวเล็กครับเดี๋ยวก็มาปลดทิ้งอีกทีหนึ่งครับ ไปดูให้จบครับไปดูให้จบ หัวนี้ไม่มีเลยครับท่านผู้ชม หัวข้างในเนี่ย ไม่มีตัวเลย ไม่มีปูไม่มีปลาเลยครับ อ๋อมีมีมีครับท่านผู้ชมโน่นครับเห็นขาวๆครับ ปลาครับปลา สองตัวครับ ติดกันเนี่ย แต่ว่าอีกตัวนึงตัวเล็กครับนี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยปลาใบปอครับ เดี๋ยวปลดครับ ปลาใบปอเนี่ยไซส์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมไซส์ก็ประมาณนี้แหละครับ คล้ายๆกับปลาแป้นครับ แต่ว่าปลาอ่าปลาใบปอมันจะมีเกล็ดครับปลาแป้นนี่มันจะมันจะไม่มีไม่มีเกล็ดนะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่มากครับตัวประมาณนี้แหละ ไม่ได้โตไปกว่านี้เอ่อโตไปกว่านี้อีกหน่อยครับแต่ว่าไม่มากครับ อันนี้ทิ้งครับ เล็กเกิน ไปดูต่อท่านผู้ชมตรงนี้มีอีกสองตัวครับ นี่ครับคู่กันเลยครับ สองตัว ปลาใบปอเหมือนกันครับ เอาละครับ ไปต่อครับท่านผู้ชมใกล้สุดหัวแล้วครับเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยครับมีอ๋อมีปลาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับมีตัวหนึ่ง น่าจะตัวสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมก็สุดหัวแล้วครับนู่นเห็นเสาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ สุดหัวแล้วครับท่านผู้ชมคงไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวไปสรุปดูกัน บนดอนทรายครับ หมดแล้วครับท่านผู้ชมปลดปูปลดปลาหมดทุกหัวแล้วครับอวนสามหัวนะครับท่านผู้ชมก็มารวบรวมแล้วก็สรุป กับข้าวของเรากันวันนี้ครับท่านผู้ชมก็ได้กับข้าวไปอีกแล้วครับแต่ว่า ไม่เยอะมากนะครับท่านผู้ชมไม่เยอะมากครับก็พอได้กับข้าวครับ หาอยู่หากินกันไปครับท่านผู้ชมเทดูครับ ทรายครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมกับข้าว ตอนเช้าๆของเราครับ มีปูครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมก็มีปูครับปูสี่ห้าตัวครับท่านผู้ชม เอ่อสองสี่หกแปดตัวครับปูแปดตัวแล้วก็ปลานอกนั้นก็จะเป็นปลาใบปอทั้งหมดครับปลาใบปอเนี่ย ปลาใบปอเนี่ยทั้งหมดเก้าตัวท่านผู้ชมก็ได้กับข้าวอีกแล้วครับท่านผู้ชมได้ข้าวอีกแล้ว กับข้าวเช้านี้ครับท่านผู้ชมได้กับข้าวอีกแล้วครับเดี๋ยว ผมกล่าวว่าจะไปเก็บหอยกระบงต่อนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นชาวบ้านก็บอกว่าหอยกระบงเนื้อเยอะอยู่ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวลองเดินไปดูครับเผื่อได้เก็บนะครับท่านผู้ชม ก็เอาถุงอะไรมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับ นี่ครับ เอาถุงมาแล้วด้วยครับไปเก็บหอยกระบงกันสักอ่าสักมื้อครับท่านผู้ชมเอามาเยอะครับเอาแค่พอกินครับคนเดียวนะครับ ไปครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมลานหอยครับนี่เป็นหอยทั้งนั้นเลยครับ หอยกระบงทั้งนั้นครับ เต็มพื้นที่ไปเลยครับนี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็มีคนหาอยู่ครับ คนเก็บอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราเก็บกันก่อนครับเอาแค่พอมื้อนะครับ เลือกเอาครับท่านผู้ชมเลือกเอาตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่าถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณหัวแม่โป้งครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชมเอาแค่พอกินนะครับกับข้าว ของเราครับเช้าวันนี้ก็ มีหอยด้วยครับแล้วก็มีพวกปู ปูแล้วก็ปลาด้วยครับท่านผู้ชมก็ พอแล้วครับน่าจะได้เก็บไว้กินได้อีกประมาณสักมื้อสองมื้อนะครับก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมลากันตรงนี้เลยดีกว่าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ